เสียงเบรกคำราม รถไฟขนส่งสินค้าน้ำหนัก หกพันสองร้อย ตัน พยายามอย่างสุดความสามารถที่จะหยุด ชายสองคนที่ควบคุมเครื่องจักรอยู่ มองไปที่รางตรงหน้าด้วยความสะพรึงกลัว พวกเขารู้ว่าจะไม่สามารถหยุดรถไฟได้ทันเวลา ดังนั้นผู้ควบคุมจึงทำในสิ่งที่ใครก็คาดไม่ถึง วันที่ สิบสอง พฤษภาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด วันนั้นในเมืองลาฟายตรัฐอินเดียนา แสงแดดสดใสแจ่มจ้า และทีล่ามาแชลแม่ของลูกๆสี่คนก็ตัดสินใจว่าเป็นเวลาที่เหมาะแก่การทำสวน เธอตรงไปที่สวนหลังบ้านและก้มตัวลง จัดการแปลงดอกไม้ ทิ้งลูกสาวอายุ สิบเก้า เดือนที่ชื่อเอมิลี่ไว้กับลูกชายคนโต แสงอาทิตย์สาดส่องแรงขึ้น และไม่นานคุณนายมาแชลก็ดำดิ่งลงไปกับงานอย่างเต็มที่ ระหว่างนั้นเอง โรเบิร์ต โม และร็อด ลิลลี่กำลังนั่งอยู่บนที่นั่งของหัวจักรรถไฟ ทำให้รถไฟชะลอลงอย่างช้าๆแต่มั่นคงไปตามภูมิทัศน์ราบเรียบในอินเดียนา โมเป็นคนบังคับรถไฟและลิลลี่เป็นวิศวกรของเขา พวกเขาเป็นคู่หูที่ทำงานเข้าขากันอย่างดีที่สุดในชีวิต ในวันนั้นกิจวัตรทุกอย่างน่าเบื่อเหมือนทุกครั้ง และทั้งสองก็กำลังคุยกันอย่างเกียจคร้าน แต่ละคนจดจ่ออยู่กับความคิดของตัวเอง แต่ก็ยังคงมองถนนอย่างระมัดระวังอยู่ ตรงหน้าพวกเขาเป็นทางมุ่งสู่เมืองลาฟายต และพวกเขาก็ต้องดูให้แน่ใจว่าเส้นทางปลอดภัยดี ก่อนที่รางรถไฟจะหักเลี้ยวนั้นเอง ลิลลี่ลดความเร็วลงเหลือเพียง สี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามกฎที่ต้องปฏิบัติ ในพื้นที่เขตที่อยู่อาศัย บางครั้งสัตว์และคนอาจปรากฏตัวขึ้นบนราง ดังนั้นรถไฟจะต้องเคลื่อนที่ไปช้าๆ เพื่อให้หยุดได้ทันเวลา ผู้ควบคุมและวิศวกรระมัดระวังมากขึ้น เปิดเสียงกระดิ่งแจ้งเตือนและไฟสัญญาณ แล้วก็สำรวจสิ่งที่อยู่รอบๆพวกเขาอย่างระมัดระวัง พวกเขาข้ามผ่านถนนหลายสิบสายในช่วงระยะกว่า ห้า กิโลเมตรนี้ และถึงพวกเขาจะแล่นผ่านเมืองมาเป็นร้อยๆครั้งแล้ว ก็ยังคงเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นตระหนกอยู่ดี และพวกเขาก็ได้เห็นผลลัพธ์ของความระมัดระวัง เมื่อหัวรถจักรเลี้ยวโค้งและทั้งสองมองเห็นภาพถนนข้างหน้าอย่างชัดเจน ลิลลี่สังเกตเห็นอะไรสักอย่างที่มีขนาดเล็กบนราง ห่างออกไปแค่ไม่กี่ร้อยเมตร ทีล่ามาแชลเพลิดเพลินจนลืมเวลา แล้วก็ยุ่งอยู่กับการทำสวนนานหลายชั่วโมง จนในที่สุดเธอก็ตัดสินใจหยุดพัก เธอลุกขึ้นจากพื้นดิน ถอดถุงมือออก เช็ดเหงื่อบนหน้าผากและมุ่งกลับไปที่บ้านเพื่อหาน้ำดื่มสักแก้ว แต่แล้วสิ่งที่หยุดเธอเอาไว้ก็คือความรู้สึกผิดปกติบางอย่าง มันเงียบเกินไป ซึ่งไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน โดยเฉพาะเวลาที่มีเอมิลี่อยู่ใกล้ๆ เธอเป็นเด็กหญิงที่เสียงดังและร่าเริง เหมือนเด็กทารกเล็กๆทั่วไป ทีล่ารีบตรงเข้าไปในบ้านและเห็นลูกชายของเธอ ซึ่งควรจะอยู่กับเอมิลี่ในบ้าน และยังอยู่ลำพังคนเดียว จากนั้นเธอก็ได้ยินเสียงแตรรถไฟ นี่เป็นข้อห้ามในเมืองและเมืองใหญ่ แต่ร็อดลิลลี่ก็ยังคงกดแตรเพื่อให้สิ่งที่เขาคิดว่าเป็นสุนัขบนรางรถไฟออกไปจากราง ในเวลาเดียวกันเขาก็แตะเบรกและเริ่มชะลอรถไฟให้หยุดอย่างช้าๆ ถึงอย่างนั้นเขาก็รู้ว่าเขาไม่มีทางหยุดเครื่องจักรที่มีน้ำหนักมากได้เร็วขนาดนั้น บนหัวรถจักรนี้มีโบกี้ด้านหลังอยู่ เก้าสิบหก ตู้ และบางตู้ก็ยังบรรทุกก๊าซไวไฟมาด้วย ถ้ารถไฟชะลอรุนแรงเกินไปขณะที่โบกี้บางตู้ยังอยู่บนช่วงรอยต่อ มันก็อาจจะพลิกคว่ำและนำไปสู่หายนะได้ ดังนั้นลิลลี่จึงเบรกอย่างระมัดระวังและเริ่มบีบแตรอย่างต่อเนื่อง ตอนนั้นเองที่โรเบิร์ตโมคู่หูของเขาซึ่งพยายามมองสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเพิ่งเห็นว่าวัตถุนั้นมันคืออะไร เขาหน้าซีดเผือกดวงตาเบิกโต นั่นมันเด็กทารก เขาร้องขึ้น แล้วก็ใช่เลย เมื่อเงาตะคุ่มตะคุ่มบนรางตรงหน้าเห็นชัดเจนขึ้น แล้วเข้ามาใกล้รถไฟที่กำลังพุ่งตรงไปหา ทั้งคู่ก็เห็นว่านั่นเป็นเด็กคนหนึ่งอายุไม่เกินสองปี ที่แทบจะยืนบนขาสั้นๆป้อมๆนั้นไม่ได้ด้วยซ้ำ ชีล่ายืนอยู่ตรงประตู ตัวแข็งค้าง รางรถไฟอยู่ห่างออกไปไม่กี่ช่วงถนน แทบมองไม่เห็นจากตรงกรอบประตูที่เธอยืนอยู่ แล้วเสียงแตรก็ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ และตื่นตระหนกมากขึ้นทุกนาที ความคิดของเธอแล่นเร็วจี แต่เธอก้าวไปไหนไม่ออก ยืนตัวแข็งอยู่กับที่ด้วยความสะพรึงกลัว แล้วก็ฟังเสียงหวูดรถไฟที่อยู่ไกลๆ เธอหวังว่าเหตุผลจะไม่ใช่เพราะลูกสาวของเธออยู่บนราง แต่ลึกลงไปข้างใน เธอรู้ว่ามันเป็นแบบนั้นนั่นแหละ ทันทีที่โมกล่าวคำที่แสนน่ากลัวนั้น ลิลลี่ก็เดิมพันทุกอย่างด้วยการแตะเบรกฉุกเฉิน ตัวโบกี้รถไฟเริ่มกระแทกเข้าด้วยกัน แล้วหยุดลงอย่างช้าๆ ช้าจนเกินควร รถไฟต้องการระยะอีกสองร้อยเมตรเพื่อให้หยุดสนิท แต่เด็กหญิงตัวน้อยอยู่ห่างออกไปแค่ครึ่งเดียวของระยะที่ว่านั่น ถ้าเด็กน้อยไม่ออกไปจากรางเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะช่วยเธอได้อีกแล้ว เมื่อรถไฟเข้าไปใกล้ยิ่งขึ้นและเด็กหญิงยังคงอยู่บนราง โมก็กระชากประตูทางซ้ายของหัวรถจักรออก ก้าวลงไปที่ขอบด้านนอก และข้ามไปอีกฟาก เกาะอยู่ตรงขอบด้านหน้าของรถไฟ เขาก็ไม่รู้ว่าเขาอยากจะทำอะไรกันแน่ เขาแค่ต้องทำอะไรสักอย่าง เขาตะโกนและโบกมือให้เด็กน้อยออกไปจากราง แล้วก็เกิดปาฏิหาริย์ ดูเหมือนมันจะได้ผล เด็กทารกกลิ้งตัวลงจากรางและนอนตะแคงข้าง ถ้าเธอก้มตัวลงต่ำหน่อย รถไฟก็อาจแล่นผ่านเหนือศีรษะของเธอไป แต่เด็กหญิงเริ่มดันตัวเองลุกขึ้นยืนสองเท้า โมยิ่งตื่นตระหนกและหวาดหวั่น เกาะอยู่กับรถไฟด้วยมือเดียวและยื่นเท้าขวาออกไปข้างหน้าให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ เด็กหญิงอยู่ตรงกับตัวเหล็กด้านหน้าพอดี และเขามีโอกาสเพียงครั้งเดียวที่จะช่วยเธอไม่ให้ถูกชนได้ เหลือเพียงแค่ไม่กี่เมตรก่อนเกิดการชนปะทะ และโมก็หวังสุดชีวิตว่าขาของเขาจะยาวพอ และมันก็พอจริงๆ ด้วยการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและหนักแน่นเพียงครั้งเดียว โมเตะเด็กหญิงออกไปด้านข้างด้วยหลังเท้าขณะที่เธออยู่ในท่าคลาน แรงเตะนั้นส่งให้เด็กล้มคะมำหงายลงไปข้างรางรถไฟ ในภาพที่เคลื่อนที่ช้าลง โมเห็นศีรษะของเด็กกระแทกกับหินสักก้อน แต่อย่างน้อยนั่นก็ไม่ใช่เหล็กด้านหน้าหัวจักรรถไฟ เขารีบหยุดเครื่องแล้ววิ่งตรงไปข้างๆเด็กหญิง เธอนั่งอยู่บนก้อนหินที่อยู่ห่างออกไปด้านล่างกำลังร้องไห้ มีรอยฟกช้ำบาดเจ็บนิดหน่อยแต่ไม่เป็นอันตราย และแน่นอนเธอยังมีชีวิตอยู่ ในที่สุดรถไฟก็หยุดลงเบื้องหลังโม เขาอุ้มเด็กหญิงขึ้นมากอดแนบอก ปลอบเธออย่างอ่อนโยน และเธอก็เกาะเขาแน่น คงมีใครสักคนโทรเรียกรถพยาบาลมา เพราะตรงนั้นมีรถฉุกเฉินจอดอยู่ใกล้ๆรางรถไฟแล้ว โมยังคงปลอบเด็กหญิงอยู่ อุ้มเธอเอาไว้ และเดินตรงไปที่ด้านหน้าสุดของรถไฟ ตรงนั้นมีพนักงานดับเพลิงรับตัวเธอไปและส่งให้หน่วยแพทย์ฉุกเฉิน เด็กถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที และเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เข้าไปในเมืองเพื่อตามหาพ่อแม่ของเธอ ไม่ต้องใช้เวลามากเลย เพราะทีล่ามาแชลเดินมาพบพวกเขาแล้วด้วยแข้งขาที่สั่น หน้าของเธอซีดเผือกและตาแดงก่ำ เจ้าหน้าที่รีบบอกให้เธอมั่นใจว่าเด็กหญิงปลอดภัยดี แต่พวกเขาต้องยืนยันก่อนว่านั่นคือเอมิลี่ ทีล่าจำลูกสาวของเธอได้จากคำอธิบายของเจ้าหน้าที่ แล้วก็เกือบเป็นลมด้วยความโล่งอกที่ท่วมท้น หลังจากตรวจสอบขบวนรถไฟและคุยกับตำรวจ โรเบิร์ต มอร์ และร็อด ลิลลี่ก็ออกเดินทางต่อไป พวกเขายังคงมีงานที่ต้องทำ แต่เมื่อกลับถึงบ้านในคืนนั้น โมเห็นว่าครอบครัวของเขามารอเขาอยู่ที่ชานหน้าบ้าน แล้วเริ่มปรบมือส่งเสียงโห่ร้องทันที ที่พวกเขาเห็นว่าโมกลับมา ปรากฏว่าเรื่องที่โมกลายเป็นฮีโร่ออกอากาศทางทีวีไปแล้ว และพวกเขาก็รู้แล้วว่าโมได้ทำอะไรไป เอมิลี่เด็กหญิงตัวน้อยคนนั้นปลอดภัยดี และกลับไปหาแม่ของเธอในวันถัดมา หนึ่งสัปดาห์ถัดจากนั้น โรเบิร์ตโมก็ไปเยี่ยมบ้านของทีล่ามาแชลด้วยตัวเอง ตอนที่อุบัติเหตุเพิ่งเกิดขึ้น เขาคิดว่าเธอเป็นคนไร้ความรับผิดชอบ แล้วก็นึกโกรธอยู่เหมือนกัน แต่การที่เขาเองก็เป็นพ่อก็ทำให้รู้ว่าเด็กเล็กๆนั้นซุกซนได้มากขนาดไหน เมื่อได้เห็นหน้าของแขกที่มาเยือน ทีล่ามาแชลก็ต้อนรับเขาอย่างอบอุ่นจริงใจด้วยการกอดแทนคำขอบคุณ และเอมิลี่ซึ่งบาดแผลที่เกิดจากประสบการณ์ครั้งทรหดเริ่มจางไปแล้วก็ส่งยิ้มให้ขณะที่เขาอุ้มเธอขึ้นมา เฮ้ ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ และนี่ก็คือวิดีโออื่นๆที่ฉันคิดว่าคุณน่าจะชอบ แค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวา และอย่าลืมอยู่กับเรา ชีวิตสดใส